สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Apex Cook วันนี้เราก็จะมาทำเมนูซุปซูเบจีค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะเทนจังค่ะ ปลาแห้งเกาหลีค่ะ หรือแอนโชวีนะคะ อันนี้ที่จริงอ่ะเราจะต้องผสมแป้งทำเป็นแป้งซูเบจีนะคะ แต่ว่ากรณีนี้เราไม่ได้ทำแป้งนะคะ เราก็เลยใช้เป็นแป้งต๊อกแทน เราก็จะเอาแป้งต๊อกมาหั่นเป็นลายเฉียงอย่างนี้นะคะ ผักที่เราจะใช้ก็จะมีหอมหัวใหญ่ค่ะ กระเทียม ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันฝรั่งค่ะ ใช้กิมจิด้วยค่ะ เกลือนะคะ แล้วก็ซอสถั่วเหลืองค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยมาค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะเอาทุกอย่างลงหม้อนะคะ อันดับแรกที่เราจะทำนะคะ เราจะเอาปลาแห้งหรือแอนโชวีไปต้มในน้ำที่เราต้มไว้นะคะ ที่จริงอ่ะ อันเนี้ยมันจะต้องมีถุงสำหรับใส่ต้มน้ำซุปนะคะ เพื่อที่จะได้กรองตัวปลาได้ง่าย แต่ว่าอันนี้เราไม่มีเราก็จะเทไปอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากรองออกทีหลังค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนตักปลาแอนโชวีออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กิมจิลงไปค่ะ เราจะเทกิมจิลงไปเลยนะ โอเคค่ะ เราก็ต้มกิมจิไปเรื่อยๆค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่มันฝรั่งค่ะ ที่เราหั่นไว้ลงไป ใส่ลงไปเลยนะคะ มาค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการปรุงรสเพื่อความกลมกล่อมนะคะ อันดับแรกที่เราจะใส่กระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเทียมอันนี้เราใส่ลงไปเลย ต่อมาเราจะใส่ซอสถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เราจะใส่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวแค่3 ต่อ 1 ช้อนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะแค่แบบประมาณครึ่งช้อนก็พอ ประมาณนี้ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมเกลือเล็กน้อยเพื่อความกลมกล่อมนะคะ สุดท้ายเราจะใส่ซูเบจีลงไปนะคะ แป้งซูเบจีค่ะ แล้วก็ต้มไปประมาณอีก 5 นาทีนะคะ พอดีว่าเราไปเจอเต้าหู้ในตู้เย็นเหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ผสมกันด้วยเลย แล้วเราจะหั่นเต๋านะคะ ลงไปเลย ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ซุปซูเบจีของเราก็กำลังเดือดพอดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ผักกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นเราจะใส่รวมกันทีเดียวเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝารอทุกอย่างสุกนะคะ เย้ ตอนนี้ซุปซูเบจีของเราก็เดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม Apex Cook ของเรานะคะ ครั้งหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาทำให้ได้ไปทำตามกันที่บ้าน ก็ฝากติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย